นายแผนฟักมั่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย มาตั้งด่านชุมชนบ้านป่าเนาะหมู่หนึ่งบ้านสวนครับ ระวังครับเหตุการณ์ปกติครับไม่ค่อยมีรถทุกทุกพลุกพล่านครับ ตั้งแต่สี่โมง หกนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาครับ ส่วนมากมอเตอร์ไซค์ไม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกครับแต่มีผ้า แมสปิดจมูกแล้วก็ ดื่มไม่ไม่เจอครับ ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกก็แค่ตักเตือนครับ ถ้า ถ้า เมาเรารู้ว่าเมาถ้ากินมีมาเมาเราก็ต้องให้กลับบ้านครับ มาถึงจุดนี้เราก็กักด่านไว้ก่อน มาตักเตือนอย่าถ้าเมาไม่ต้องให้ไปถึงด่านด่านใหญ่ครับนี่ด่านชุมชน ใครมาตรงนี้เราก็ต้องเตือนไว้ก่อนครับ ขอฝาก แม่พี่น้องชาวหมู่หนึ่งนะครับถ้า มาจากต่างจังหวัดก็ขอให้ไป ไปให้ไปหาอสมหรือ ไปหาที่บ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านให้ไปแจ้งว่ามาจากจังหวัดไหน ให้ไปแจ้งเราจะได้รู้ว่าท่านมาจากจังหวัดไหนถ้า กินแล้วเมาอยู่บ้านครับต้องอย่าออกมาข้างนอกถ้ามาก็ต้องเจอด่านมาเจอด่านแรกด่านชุมชนก็ต้องตักเตือนก็ขออย่าให้ไปถึงด่านที่สอง ด่านที่สองคือด่านตำรวจด่านใหญ่กับดื่มไม่ขับ